เจ้าหน้าที่ก็ปิดบัญชีรู้สึกว่าชื่นใจโล่งใจขึ้นมาเยอะ นะครับ แล้วเลยกลับแล้วก็ท่านก็ พามาส่งท่านบอกว่าอ้าวเดี๋ยวมาส่งตรงนี้นะสุดทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอีกทีก็ถึงบ้านละ ไม่มาส่งถึงบ้านแต่ส่งแค่สุดทางที่ให้กำหนดไว้มันทางเดินนี่จะเป็นคล้ายๆกับไม้สัก นะฮะเรียบเงาวับทางเดินขากลับ พอสุดทางปุ๊บก็รู้สึกตัวทันที ก็ประมาณบ่ายโมงของวันศุกร์ซึ่งไปตั้งแต่วันอาทิตย์ ตอน 2 ทุ่ม กลับมาประมาณวันศุกร์ช่วงบ่ายโมง ก็ได้นั่ง นะฮะกลับมาแล้วก็นั่งนึกย้อนถึงประวัติของตัวเองที่ไปพบไปเจอก็นั่ง เรียกว่าโศกาอาดูรน้ำตาไหลร้องไห้ ว่าชีวิตเรา ทำไมถึงมีวิบากกรรมเยอะมากมายขนาดนี้ <coughs> นึกไม่ถึงว่า คนเราจะมี ได้รับผลแห่งกรรมแบบนี้ด้วย ซึ่งไม่เคยได้พบได้เห็นมาก่อน ครั้งแรกที่ได้ประจักษ์แก่ตา ที่ไปสู่ยมโลก ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มปฏิบัติเอาจริงเอาจังสั่งสมบารมีหาครูบาอาจารย์ ปฏิบัติเอาจริงเอาจัง จนล่วงเลยเข้ามา ปี 40 ปี 2540 ทำธุรกิจมา ล้มลุกคลุกคลานบางปีก็รวยบางปีก็ หมดตัวบางปีก็ได้มามากมาย ซึ่งวิชาการหรือว่าเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆในการศึกษาวิชาซึ่งไม่เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่า คนเราจะเก่ง สักเท่าไหร่มีความสามารถสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่เรา สู้ไม่ได้ก็คือวิบากกรรมหรือแรงเหวี่ยงของกรรม ต่อมาได้ปีหนึ่งก็หลายสิบล้านบาท จากการอาชีพรับเหมาไฟฟ้าซึ่งทำธุรกิจ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูมาก ธุรกิจรับเหมาไฟฟ้าเป็นธุรกิจที่กำไรดีมีค่าตัวค่อนข้างสูง ปีปีหนึ่งก็ได้มากมาย ก็ได้สั่งสมก็บางปีก็ได้สร้างกุศลสร้างวัดสร้างวาได้เยอะ แต่ส่วนมากก็คือเป็นไปด้วย สูญเสีย เรื่องเจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียนมาในรูปของเพื่อนฝูงรูปของ หุ้นส่วนแรงต่างสารพัด ก็ เริ่มมีกำลังวิบากกรรมเข้ามาเบียดเบียนตอนหลังก็ จนสิ้นสุดปี 39เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัว ฟองสบู่แตก เขาเรียกว่า แต่ว่า ขอเรียนว่าใน สภาวะของสมาธิ ก็ได้สัมผัสกับเจ้ากรรมนายเวรมาตลอดในช่วงที่ทำธุรกิจ คือบางช่วงที่เขาบอกว่า ตามสบายเลย กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ ช่วงนั้นจะทำธุรกิจได้ดีมาก แต่เมื่อไหร่ที่ได้เข้าพบ ในสมาธิก็ดีในนิมิตก็ดีที่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาหรือจำเรียกง่ายๆว่าจำหน้ากันได้หมด ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแม่ทัพนายกองของ กรุงหงสาวดีที่เคยเป็นคู่อริกันมาแต่อดีต เมื่อไหร่ที่เขามาพบในสมาธิก็ดีในนิมิตก็ดีมาแล้วก็จ้องที่จะทำลายหรือโกรธแค้นเมื่อนั้น ได้มาเท่าไหร่ก็หมด เป็นไปหมดเสียหายเสียเงินสูญเสียเจ็บป่วยต่างๆเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดสารพัดสารเพชีวิต เสียแต่เงิน เพราะนี่คือแรงเหวี่ยงของกรรม จนปี39 2539ก็เป็นปีที่ เขาเรียกว่าปิดบัญชีของตัวเองคือเลิกธุรกิจของตัวเองโดยสิ้นเชิง เริ่มไปเป็น วางมือตรงนั้นก็คือหมดเรียกว่าหมดตัวตามภาษาของนักธุรกิจก็คือ หมดตัว ก็ ช่วงนั้นก็มีแรงกรรมหรือแรงเหวี่ยงของกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรมาปะทะ มาทวงอยู่ตลอดเวลา ก็ขอ เล่าให้ฟังเป็น เกร็ดค่อยๆนะครับ คร่าวๆเรื่องสังเกตว่า แม่ทัพนายกองของกรุงหงสาวดี 4-5 ท่านนะเป็นที่รู้จักกันดีและจำกันได้ดี จำหน้าได้ยกตัวอย่างท่าน เนเมียสีหบดี ซึ่งเป็นแม่ทัพที่ เขี่ยวเข็นกันมาตลอดในยุคนั้น เป็นคู่อริกันพูดกันง่ายๆมาทีไรก็ชี้หน้าอาตมาทุกครั้งว่าเมื่อไหร่มึงจะบวชให้กู ไม่งั้นกูจะเอาชีวิตมึงแน่ บอกว่าใจเย็นๆท่าน ลูกยังเล็กอยู่ เดี๋ยวปีหน้าบวชให้ก็ได้ บอกได้เดี๋ยวไม่บวชเดี๋ยวกูมาใหม่ ทีนี้แหละมึงแหลกแน่ถ้ามึงไม่บวช2 ปี 3 ปีผัดผ่อนมาเรื่อย จนทนไม่ไหว ปี 2543 ตัดสินใจ เข้ามากราบ หลวงพ่อธรรมรส ที่ท่านได้เคยตรวจกรรมให้ก่อนหน้านั้นประมาณ7 ปีแล้ว ก็ยอมรับเพราะว่าได้สัมผัสกับตัวเองด้วยเห็นจริงด้วยแล้วหลวงพ่อท่านก็ได้ตรวจกรรมให้แล้วก็ปรากฏผลกรรม ที่ท่านเห็น ในภาพของ กรรมที่ปรากฏก็ตรงกับที่อาตมาได้พบได้เห็นในนิมิตก็ดีต่างๆก็ยอมรับทุกอย่างแต่ว่า ติดเป็นห่วงบ้านทางห่วงลูกยังเล็กอยู่ ยังมาบวชไม่ได้แต่พอปี 43 กรกฎาคมปี 43 ก็ตัดสินใจ บวชแก้กรรม1 พรรษา ก็ตั้งใจเต็มที่ว่าจะบำเพ็ญบารมีแก้กรรมบวชให้ได้ 100% คือให้ได้ผล 100% เพื่อให้หลุดกรรมตรงนั้น นายทหารทั้งหมดช่วงนั้นที่มา ก่อก็เรียกว่ามาก่อกวนหรือว่าก่อเวรก่อกรรมกับเราหมายถึงว่าเราเคยมีกรรมกับเขาเนี่ย มาล้างพยาบาทเรา <coughs> เท่าที่นับดู ประมาณ 220,000 กว่าคน รวมทั้งแม่ทัพนายกอง คิดว่าจำนวนนี้ค่อนข้างจะมากพอสมควร 220,000 กว่าคน รวมทั้งแม่ทัพนายกองอีก5 คน ก็ไม่ใช่น้อย ถือว่าเยอะมาก ก็บวชให้เขา1 พรรษา เต็มๆก็ได้สั่งตั้งใจปฏิบัติตามแนวหลวงพ่อธรรมรสท่าน แนะแนว ปฏิบัติต่างๆทั้งในตั้ง กายวาจาใจศีลสมาธิปัญญา ก็ตั้งใจเต็มที่ ก็ยอมรับว่าได้ผลเต็มที่เหมือนกัน หลังจากที่สึกไปแล้ว ได้ประมาณ15 วัน ก็ได้พบในนิมิตของแม่ทัพนายกอง ทีนี้มาเฉพาะแม่ทัพนายกองอย่างเดียวทหารไม่มาละ ท่านเนเมียวก็มาบอกว่าขอบใจที่บวชให้กู พวกกูได้รับหมดแล้วบุญกุศล ลูกน้องกูไปหมดแล้วไปเกิดมั่งไปใช้กรรมต่อกันมั่งตามภาษาของมัน แต่ที่กูมาวันนี้กูมารบกวนอีกนิดเดียวแล้วจะไม่มาอีกแล้ว จะมาขอสังฆทาน1 ชุดแล้วองค์แทนเขา5 องค์ คือตัวแทนหรือหุ่นของเขา แล้วก็ รถ1 คันสีแดงรถเก๋ง มาบอกว่าได้สบายมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำให้ที่ชายแดน ก็เช้ามาก็รีบเตรียมให้เขาเลย3 อย่าง ไปหาพระครูบาที่ สังขบุรีที่กาญจนบุรีท่านเป็นครูพม่าเป็นพม่าพระมอญ ท่านก็ อุทิศกุศลให้ตามภาษาพม่าภาษามอญภาษาทางโน้นเรียบร้อย แล้วก็ได้สัมผัสพระครูท่านก็บอกว่าเขาได้รับเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้ว ก็ดีใจกลับบ้านตั้งแต่นั้น มา ไม่เคยได้นิมิตเห็นอีกเลยแล้วก็ทำธุรกิจอะไรราบรื่นขึ้น พอสมควรและสบายใจรู้โล่ง การศึกษาปฏิบัติอะไรต่างๆจากครูบาอาจารย์จากหลวงพ่อธรรมรสต่างๆก็ได้ดีขึ้นตามลำดับซึ่งไม่มีอะไรมา ขวางกั้น จนมาช่วง ปี 2549 ตั้งแต่กลางปี 2549 ท่านสาธุชน ทั้งหลาย ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย แต่มาก็คิดว่า เราได้บวชแก้กรรมแล้วได้สร้างกุศลอยู่เรื่อยๆ คิดว่าจะไม่มีกรรมอีกแล้วก็มังหรือว่า จะหมดกรรมแล้วก็ได้ที่ไหนได้ วิบากกรรมหนักๆที่ยังมาไม่มาให้ผล ซึ่งเรียกว่าอปราเวทนียกรรมคือกรรม ที่ให้ผลในตั้งแต่ชาติที่สองเป็นต้นไปหมายถึงว่า อดีตชาติล่วงเลยแต่ชาติที่สองถอยหลังไป ไกลๆยังไม่มาให้ผล เพิ่งจะมาให้ผลปลายปี 2549 นี่ ซึ่งได้ล้มป่วยหนัก อยู่ๆก็ล้มป่วยหนักก็คือพูดง่ายๆว่า ได้นิมิตเห็นเจ้ากรรมนายเวร ของกลางวันช่วงบ่ายของวัน ที่จะล้มป่วยหนักวันนั้น ป่วยหนักทันทีแล้วก็เข้าโรงพยาบาลทันที ท่านสาธุชนทั้งหลาย กรรมที่ให้ผล แล้วก็ ตราบใดที่ยังไม่แก้กรรม ย่อมเป็นไปตามกรรม ย่อมเป็นไปทางที่มินเมต่อ อาการหรือต่อโอกาสที่จะล้มเจ็บหรือเสียชีวิตได้ แน่นอนที่สุด คือเจ้ากรรมนายเวรเมื่อให้ผลเราล้มป่วยและจะเอาชีวิตเราให้ได้ ก็คือ มีการทำให้เราได้พบกับ การที่ไปพบกับโรงพยาบาลที่ผิด ไปพบกับหมอที่ผิด ไปได้ยาที่ผิด หรือไปตรวจโรคที่ผิดอีกต่างหาก หมอบอกว่าเป็นโรค วัณโรค และให้ยาวัณโรคมากินตั้งแต่คืนนั้นเลย ยามื้อละเนี่ยประมาณ18เม็ดหรือ20เม็ดเม็ดโตๆ กินเข้าไปนี่นอนไม่ได้เจ็บหน้าอก แทบเสียชีวิตด้วยยาเพราะ ง่ายๆก็คือกินยาผิดนั่นเองเพราะว่าหมอวินิจฉัยโรคผิด อันนี้สาเหตุที่ผิดทั้งหมดมันไม่ได้โทษ คุณหมอไม่ได้โทษโรงพยาบาลไม่ได้โทษอะไรทั้งสิ้น โทษตัวเองหรือโทษของวิบากกรรม เพราะเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมดีว่า กรรมเจ้ากรรมนายเวรย่อม จะมี เขาเรียกว่าส่งเสริมให้ไปพบโรงพยาบาลผิดพบหมอผิดพบยาผิด พูดง่ายๆว่าเร่งให้เราเสียตายเร็วที่สุดกันพูดง่ายๆ ให้เราตายเร็วที่สุดเท่าที่เขาต้องการ ด้วยบุญกุศล <coughs> ที่ได้ สั่งสมมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ชาติปัจจุบันก็ดี ในนาทีสุดท้ายของ ตอนประมาณสักตีสอง กว่าๆช่วงที่วิกฤตที่สุดในชีวิตตอนนั้นตอนคืนนั้นอยู่ที่บ้าน ป่วยหนักที่สุดเพราะว่า กำลังดูอาการตัวเองอยู่ว่าจะไปโรงพยาบาลเพราะก่อนนั้นไปโรงพยาบาลมาสองครั้งแล้วไปพักแค่ 2-3 วันซึ่งไม่หนักหนาสาหัส พอมาครั้งที่3หนักที่สุด ซึ่งไม่แน่ จะเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าแต่ยังไม่อยากจะเข้าเพราะว่า คิดว่าคงไม่หนักหนาสาหัสแต่ที่ไหนได้เป็นช่วงที่หนักที่สุด คืนที่หนักที่สุด ก็ช่วงที่วิกฤตที่สุดก็คือเรียกง่ายๆว่า สั่งลูกเมีย แล้วว่า ให้ทำใจเสียเพราะว่าดูแล้ว น้ำหนักก็ลดไปร่วม20 กิโลแล้วก็ ไม่มีแรงแล้วก็ กินอะไรไม่ได้แม้แต่ เครื่องดื่มก็ยังอาเจียนออกมาตลอดเวลาอาเจียนอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีแรง ก็ขอ เล่าโดยสังเกตสรุปสังเกตว่าช่วงที่ป่วยหนัก ก็ได้เรื่อง บุญนะฮะช่วงประมาณตี 2กว่าของคืนที่ป่วยหนักที่สุดก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล ก็มีเสียง บุญ ดังมาจากทิศเหนือว่าบุญกำลังช่วยเจ้าอยู่ที่เจ้ากำลังสร้างที่เจ้าเคยได้สร้างวัด ป่าโควัดคลองระกำจังหวัดพิษณุโลก สองวัดนี้กำลังช่วยเจ้าอยู่เจ้าไม่ตาย แล้วก็ เงียบไปก็รู้สึกตัวขึ้นพออีกสักพักก็สลบไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ในช่วงนั้นก็นิมิต เป็นเรื่องของนิมิต ก็ได้เห็นรู้สึกว่ามา นอนอยู่ที่บนศาลา ที่วัด สำนักสงฆ์น้ำตกธรรมรสแห่งนี้ที่ธรรมาบวชนี้ก็เห็นหน้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมรส นั่งบนมือสวดอยู่ ก็รู้สึกดีใจ ก็เหมือนกับฟื้นขึ้นมาละ นั่นนิมิตรู้สึกว่าพอไปอีกสักพักหนึ่งก็ไปรู้สึกตัวตอนเช้าก็รู้สึกว่า มีนิมิตตอนก่อนสว่างก็เห็นโยมแม่มาทำกับข้าวทำอะไรให้กิน ถึงโยมแม่อัน เสียชีวิตไป2 ปีแล้ว
ในแผนที่สยามนะครับ
ก็ได้กินข้าวเหมือนว่าได้กินข้าวปักใต้แกงปักใต้อร่อยกินอิ่มตื่นเช้ามาก็
เขาตีแต่ว่าป่าแล้วก็มีตรงนี้ ทีนี้หาที่ก็เลยไม่เจอ ก็เลยว่ามันมาอยู่ตรงนี้แต่เรา
อยู่โรงพยาบาลละ
แรงกว่า
ก็กินข้าวมันไก่ได้2 ห่อซึ่งจากที่กินอะไรไม่ได้มา2 เดือนเต็มๆ เป็นเรื่องที่น่าแปลก แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับได้หมอที่ถูกต้องได้หมอได้ยาที่ดี อะไรต่างๆนั่นหมายถึงว่า เจ้ากรรมนายเวร ก็คืนนั้นก็คือเขา เท่าที่ทราบมาจากเพื่อน ที่สนิทคนหนึ่งที่คอยแนะนำ คุณณัฐการผู้นี้ก็มี หรือว่าคุณแอดก็ได้คอย เล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆว่าได้ติดต่อคุยกับหลวงพ่อธรรมรสให้คอยช่วยเจรจา กับเจ้ากรรมนายเวรให้ เขาก็บอกว่าอโหสิแล้วยอมแล้วแต่ต้องบวชให้เขา และสร้างหลวงพ่อพุทธโสธรให้เขา ตอนแรกก็เขาก็ขอแค่3 เมตรหน้าตัก ครูบาอาจารย์โดยข้างใกล้เคียงก็บอกว่าข้อห้ามน่าจะ ไม่ได้ มาก็ปรึกษาหลวงพ่อธรรมรสท่านบอกว่ามันไม่ได้ตามกฎเกณฑ์ของเจ้ากรรมนายเวร คืออายุ47 ปีอาตมา ต้อง4 เมตร 70หรือปัดเป็น5 เมตรไป พอจะเริ่มต้นทำพระป่าสร้าง5 เมตรก็ มี ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าองค์หนึ่งท่านมาในนิมิตบอกว่า จะต้องเป็น7 เมตร จึงจะสำเร็จลุล่วงได้ คือสร้างครั้งเดียวก็ให้เสร็จให้ได้อานิสงส์มากมายไปเลย7 เมตรไปเลยเพิ่มงบประมาณอีกไม่มากมายก็เลยตกลงตามที่ท่านแนะนำ ก็เลยเอาเป็น7 เมตรไป ก็มาถึงทุกวันนี้ ก็ยก ขอสังเขปง่ายๆสรุปแล้วว่าเจ้ากรรมนายเวรของอาตมา ท่านนี้เป็นผู้สูงศักดิ์เป็นผู้ มีบุญบารมีมากคือเป็นเจ้าเมือง ซึ่งท่านบอกพระนามตอนหลังว่าสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่ 28 แห่งกรุงหงสาวดี กับพระมเหสี พร้อมทหารอีกหลายพันนายที่ธรรมาภาพได้ทำปาณาติบาตท่านไว้ท่านมีความโกรธแค้นมาก มาก็มีเพียงอย่างเดียวว่าเขาขอโทษอย่างเดียวซึ่งไม่รู้จำไม่ได้ เป็นเรื่องของหน้าที่ ของทหารในสมัยนั้น ก็ท่านก็เริ่ม อนุโลมคือให้สร้างแล้วก็ค่อยๆอาการป่วยก็ดีขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เริ่มสร้างหลวงพ่อพุทธโสธร เทวานิมิตานุสรณ์หน้าตัก7 เมตร นะครับ แล้วก็ด้วยนี้ก็ขอสรุปสั้นๆว่า สร้างบุญย่อมได้บุญแล้วก็ยังอกุศลกรรมหรือวิบากกรรมเก่าในอดีตให้เบาบางลงได้ ด้วยเหตุนี้ก็ ขอเจริญพรนะครับ ท่านผู้ชมปีนี้ก็ได้ทำหลวงพ่อ